ช่วงเทศกาลงานบุญใหญ่วิสาขบูชาที่กำลังจะมาถึงพรุ่งนี้แล้ว วันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
สาธุชนทั้งหลายพึงทำใจให้สะอาดสว่างสงบเหมือนเราสองคนในยามนี้ คุณนีนะครับ
ครับ
ผมก็ถือโอกาสช่วงสัปดาห์มหากุศลนี่แหละครับไปเข้าเข้าวัดนะฮะไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมบ้างตามกาลเทศะ วัดที่ไปเมื่อวานนี้หมาดๆครับนี่ฮะวัดธรรมมงคล อยู่ไม่ไกลจากเนชั่นบางนาตราดละครับคุณธีระครับ ซอยสุวิทย์ร้อยเอ็ด บางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครนะครับ ที่นี่เป็นวัดที่ก่อสร้างมา ประมาณกว่าครึ่งศตวรรษ นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหก โดยพระเดชพระคุณท่าน หลวงปู่วิริยังสิรินทโลนะครับเจ้าอาวาสและผู้ก่อตั้งวัดแห่งนี้
อืม
ตั้งแต่สมัยเป็นป่าสแก เป็นป่าทึบเลยนะครับเมื่อห้าสิบปีก่อน
อืม
ลูกหลานยุคปัจจุบันอย่างเราเราท่านๆเนี่ยคงจะนึกภาพไม่ออกแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นป่าขนาดไหน หลวงปู่วิริยังไล่ผมฟังเมื่อวานนี้ว่าสมัยหลวงปู่เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่แถวนี้มีแต่ป่าทั้งนั้นมองซ้ายมองขวามองไปทางไหนเห็นแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ตอนนี้เป็นป่าคอนกรีตแทนแล้วครับ ปัจจุบันครับนี่ฮะเมื่อวานนี้ผมก็มีโอกาสนะ ไปสัมผัสบุญบารมีของหลวงปู่นะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับคุณเดียครับ
ครับ
หลังจากได้ยินชื่อเสียงหลวงปู่มายาวนานมาก
ครับ
หลวงปู่วิริยังสิรินทโรเนี่ยปัจจุบันท่านอายุเก้าสิบสี่ปีครับ
อ๋อ เหรอครับ
คุณธีระครับ ดูฮะมาถึงกระเป๋าก่อนเลยครับนี่ฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลลูกหลานเอ้ยนี่ให้เย็นใสสะอาดสว่างสงบดูหลวงปู่เมตตามากเลย
อืม ๆ อืม
ผมนั่งอยู่หลวงปู่ถามมาเป็นอะไรนั่งรถเข็นล่ะ รถตกถนนกันหลวงปู่ครับสิบกว่าปีแล้วครับอ่าเดี๋ยวปู่เป่าให้นี่ฮะใช้พลังจิตตานุภาพ
อืม ๆ ๆ
เพราะหลวงปู่เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นประธานสำนักใหญ่นะครับในการสั่งสอนอบรมฝึกปฏิบัติ
ครับ
ให้สาธุชนญาติโยมเนี่ยเกิดพลังแห่งจิตตานุภาพ เพื่อจะนำมาซึ่งบุญบารมีและความสงบสุขสันติสุขให้บังเกิดขึ้นต่อชีวิตต่อครอบครัวต่อสังคมต่อประเทศชาติและต่อโลกของเรา ไปฟังเสียงหลวงปู่หน่อยดีไหมครับเมื่อวานนี้หลวงปู่ก็เทศให้ผมฟังนะเพื่อจะบอกผ่านไปยังญาติโยมสาธุชนแฟนๆรายการเก็บตกจากเนชั่นรวมถึงคุณธีระด้วยนะครับ
ครับดีครับ ครับ
ไปฟังหลวงปู่ครับ
ต่างคนต่างได้พากันบำเพ็ญสมาธิแล้วพลังจิตก็เกิดขึ้น เมื่อพลังจิตเกิดขึ้นแล้ว คุณธรรมสามประการคือ การรับผิดชอบสูง การมีเหตุผล การมีความเมตตาก็เกิดขึ้นแก่เรา ความสงบสุขก็เกิดขึ้นในสังคมเกิดขึ้นในครอบครัวย่อมเป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนา เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จะได้ประสบ ถึง มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นอันว่าเราได้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และผลที่ได้รับจากการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีก็คือการเดินทางไปสู่สวรรค์ การเดินทางไปสู่พระนิพพาน การเดินทางไปสู่ความสุขนั่นเอง
นั่นแหละครับส่วนหนึ่งบางช่วงบางตอนนะครับติดตามชมได้ในรายการกฤษณะล้วงลูก
อืม
สัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
ต้อนรับแล้วก็ส่งท้ายเทศกาลงานบุญใหญ่แห่งปีอีกงานหนึ่งคือวิสาขบูชานะครับหลวงปู่วิริยังเนี่ยปัจจุบันอย่างที่เรียนครับท่านอายุ เก้าสิบสี่ ปีเพราะท่านเกิด เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม
ครับ
แก่ กว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยสามปีนะครับ หลวงพ่อคูณเนี่ยเกิด
อ๋อ
สองสี่หกหก
ครับ
หลวงปู่วิริยังเนี่ย สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม บวชเรียนมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่จริงท่านบวชตั้งแต่สามเณรนะครับแต่เขาไม่นับพรรษาสามเณรนะฮะมานับที่พระ
ครับ อ๋อ
ก็ท่านบวชเนี่ย อายุ ยี่สิบเอ็ด ถึงปัจจุบันเนี่ยก็นับพรรษาได้ เจ็ดสิบสาม พรรษา
โอ้
นะครับ หลวงปู่วิริยังเนี่ยเป็นลูกศิษย์เป็นทายาทธรรมก้นกุฏิของแม่ทัพใหญ่แห่งสายพระป่า จากแดนอีสาน ก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ
ครับ
หลวงปู่วิริยังในปัจจุบันเนี่ย ถือได้ว่าน่าจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นรูปสุดท้ายแล้วล่ะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ในเมืองไทยนะครับในโลกนี้นะครับ
อ๋อ เหรอครับ
เพราะหลังสุดเนี่ย ศิษย์ ก้นกุฏิอีกรูปหนึ่งของหลวงปู่มั่นนะครับแม่ทัพใหญ่แห่งสายพระป่ากรรมฐานจากแดนอีสานก็เพิ่งรักษาขาละสังขารไป
อืม
ก็คือหลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาดอุดรธานี
อ๋อ ครับ
นะครับหลวงปู่วิริยังเนี่ยปัจจุบันดูฮะเก้าสิบสี่ปีนะครับอายุนี่ถ่ายเมื่อวานนะครับไปถ่ายภาพเนี่ยครับท่านยังแข็งแรงมากนะครับเดินโอ้โหเดินเหินเนี่ยคล่องแคล่ว เนี่ยในวัยเก้าสิบสี่ปีในขณะนี้ถือว่าหลวงปู่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
โอ้โฮ เก้าสิบสี่ นะเนี่ย
ใช่ครับนี่ฮะดูฮะ
โอ้เดินได้แข็งแรงมากเลยนะ
แล้วดูฮะลูกศิษย์ลูกหาข้างหลังเดินตามแทบไม่ทันนะครับ
อื้อฮือ
เนี่ยหลวงปู่เดินชุบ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 เลยกระฉับกระเฉง
อืมแข็งแรงมากนะ
แล้วก็ดูน้ำเสียงในการท่านเทศเทศนาธรรมต่างๆนี่นะฮะ ชัดเจนแจ่มใสก้องกังวานจับใจ ซาบซึ้งใจนะครับคุณธีระครับ
อืมๆ ครับ
ใครอยากจะไปกราบหลวงปู่นะครับตอนนี้ถือว่าโอกาสทองนะครับ เพราะปกติในช่วง สิบห้า ปีกว่าที่ผ่านมานะครับหลวงปู่วิริยังเนี่ย ไปจำพรรษาไปปฏิบัติธรรมไปเผยแผ่ธรรมะโดยเฉพาะสอนหลักจิตตานุภาพเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม
คือหลวงปู่เนี่ยไปจำพรรษาไปพำนักพักอาศัยอยู่ที่ประเทศแคนาดา
ครับ
เป็นส่วนใหญ่ในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยหลวงปู่จะอยู่แคนาดาเนี่ยประมาณเก้าเดือน อีกสามเดือนเนี่ยถึงจะอยู่เมืองไทยนะครับ
อืม
ก็จะบินไปบินมาเป็นระยะระยะตามแต่ภารกิจนะครับ หรือลูกศิษย์ลูกหานิมนต์มางานใหญ่ๆอย่างตอนเนี้ยงานวิสาขบูชาถือว่างานใหญ่ ของโลกชาวพุทธเลยนะครับ
ครับ
หลวงปู่ก็จะบินกลับมาจากแคนาดากลับมาได้มาสักอาทิตย์นึงนี่เองนะฮะ
อืมๆ
หลวงปู่จะกลับไปแคนาดาก็วันที่ห้า มิถุนายนต้นเดือนหน้า
อ๋อ ครับ
นะครับก็ใครจะไปฟังเทศนาธรรมหลวงปู่นะครับก็ขอแนะนำให้ไปจับจองพื้นที่ที่นั่งกันนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ตีสี่ครับ หลวงปู่จะเทศเนี่ยประมาณสักหกโมงเช้า
เฮ้ย ที่
ที่วัดเลยฮะที่ศาลาแปดสิบสี่ปีที่หลวงปู่ใช้ต้อนรับญาติโยมเทศนาธรรมเนี่ยนะฮะ
โอ้โฮ
เข้าไปก็จะเจอเลยครับนั่นแหละฮะเพราะว่า
หลวงปู่เทศน์กี่โมงนะ
ญาติโยมเยอะมากประมาณหกโมงครับ
หกโมง แต่ต้องไปจับจองตั้งแต่ตีสี่
ตีสี่ครับเพราะว่าคนจะแน่นไงฮะ
อืม
เพราะ บรรดาคณะศิษย์ต่างๆพอทราบข่าวว่าหลวงปู่เดินทางกลับมาจากแคนาดาก็จะปากต่อปากบอกต่อกันบ้างใน Facebook บ้างอะไรนี้นะฮะก็จะแห่กันมานี่เมื่อวานไปโชคดีมากนะครับไปช่วงบ่าย
ครับ เจอเลย
แล้วก็หลวงปู่ก็ไปปฏิบัติภารกิจข้างนอกมาฮะ ก็กลับมาช่วงสักบ่ายสามเศษๆเนี่ยก็เจอหลวงปู่พอดีเลยฮะ
ได้นัดกันก่อนไหม?
ก็นัดนัดผ่านท่านรองเจ้าวาดคือพระมหาสุพล
เออ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันจิตตานุภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
นี่แหละครับนี่ฮะหลวงปู่จะเน้นเรื่องพลังจิตมากนะครับหลวงปู่ยังแนะนำว่าการสร้างพลังจิตเนี่ยทุกคนทุกท่านทุกวัยและทุกสภาพร่างกายเนี่ยแม้แต่ผมซึ่งนั่งวีลแชร์นะครับ
ครับ
สามารถทำได้ปฏิบัติได้เสมอเหมือนกัน
อืม
จะนั่งก็ดีจะนอนก็ได้ถ้าหากว่านั่งไม่สะดวกนะครับ นะฮะก็หลักพื้นฐานเหมือนสายพระป่ากรรมฐานโดยทั่วไปสายพระอาจารย์มั่นเนี่ยนะครับคือหายใจหายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โท
ครับ
นะครับแล้วผมผมถามหลวงปู่ว่าต้องต้องท่องคาถาด้วยหรือเปล่าอิติปิโสอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เนี่ยที่สนามหลวงทุกวันนะครับเขามีพิธีใหญ่นะครับสวดมนต์นะฮะเก้าล้านจบนะฮะ
เก้าล้านจบ
คุณนี่นะฮะ
โอ้
จะไปเก้าล้านจบเนี่ยคือวันพรุ่งนี้วิสาขบูชา
ครับ
วันมหัศจรรย์แห่งพระพุทธศาสนาโลกที่สนามหลวงนะครับมณฑลพิธีหลักศูนย์กลางเนี่ยซึ่งพรุ่งนี้กราบขอเรียนเชิญนะครับใครอยากจะไปร่วมบุญบารมีกับหลวงปู่วิริยังนะครับด้วยการสวดมนต์ถวายพระพรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
สวดมนต์เพื่อสร้างสมาธิเจริญจิตภาวนาสร้างพลังแห่งจิตตานุภาพจะส่งผลใหญ่หลวงต่อสังคมเราต่อประเทศชาติของเราเนี่ยให้สงบสุข ให้มั่นคงเป็นปึกแผ่นสมัครสมานรักสามัคคีกัน
อืม
ไปจนถึงพื้นที่ด้ามขวานทองของไทยสามจังหวัดภาคใต้ด้วยนะครับ
ครับ
ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาเนี่ยมาร่วมสวดด้วยกันได้เสมอเหมือนกันนะครับ
อืม
เก้าล้านจบพรุ่งนี้หลวงปู่จะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีสวดด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
ที่ท้องสนามหลวงขอกราบเรียนเชิญนะครับ
ครับ
นี่นะฮะหรือว่าใครอยู่บ้านนะฮะ ไม่ได้ไปร่วมพิธีเนี่ยก็หายใจเข้าพุทธหายใจออกก็โทนะครับ
ครับ
พุทโธพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะครับ
อืม
เนี่ยทำเนี่ยหลวงปู่แนะนำว่าทำเนี่ยวันละห้านาทีเออวันละสามรอบเช้ากลางวันเย็นหรือก่อนนอนนะฮะ
ครั้งละกี่นาที
ห้านาทีครั้งละห้านาที
ห้านาที
ง่ายๆฮะทำใจให้ว่างสะอาดสว่างสงบหายใจเข้าพุทหายใจออกโท
ครับ
ขออนุญาตปิดท้ายเลยนะครับจะนั่งสมาธิเลยนะครับส่งพลังจิตอานุภาพ
<laughs> ได้ครับ เอาละครับ วันนี้ก็คุณกฤษณะก็นำเรื่องดีๆมาฝาก
ครับ
นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ